โอ้ มาชมกันต่อครับเมื่อกี้ สตาร์ทไม่ติดครับแบตเสื่อม แทรกเตอร์นิวฮอลแลนด์7840เมื่อกี้ได้คุยกันแล้วบอกว่าเป็นทีมงานมาจากชุมพวงครับ แต่ว่า <laughs> ยังไม่เต็มปากเต็มคำครับไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่า ต้องตอบแบบเขินๆ แต่ว่าก็ ขอถ่ายแล้วครับ เสียงก็ แน่นๆนุ่มๆครับไม่ดังมาก เดี๋ยวดูอยู่ห่างๆแล้วกันครับเพราะว่า ไม่ค่อยคุ้นกันครับแต่ว่า ตามภาษาคนรถด้วยกันครับ มองตาก็รู้ใจหรือว่าคิดไปเองนะครับ <laughs> คงไม่ว่าอะไรครับขอถ่ายนิดนึง เมื่อกี้ดินประมาณ 3-4 กองครับเรียบไปแล้ว คันที่จอด6ล้อนี่ก็เป็นมิตซูบิชิครับ ยาง9นะครับ นี่แดดก็ เรียงมาอีกแล้ว คาดว่าบ่ายๆก็น่าจะตกเหมือนเดิมครับ แล้วจะทำไงเนาะจะดันท้ายกระตุกออกไปเลยไหม มาดูก่อน หรือว่าถอดไปใส่แล้ว ครับบรรยากาศโดยรอบก็เริ่มขยับกันแล้วครับแดดออกแล้ว หลายทีมงานครับเริ่มขยับแล้ว ไกลๆฝั่งโน้นครับ อันนี้ก็ไกลๆนั่นก็แคทครับอยู่นั่น สำหรับ มิตซูคันนี้ก็ ยืนแอบดูเมื่อกี้ครับเสียง การกดคันเร่งนี่ค่อนข้างจะโหดมากครับ อันนี้ก็เป็นมิตซูบิชิเหมือนกันครับอีกคันหนึ่งยาง9ครับวิ่งกันอยู่2คันครับตรงนี้ เมื่อกี้ได้สอบถามพี่เนี่ยครับพี่คนนี้ ที่ขับเด็กก้านะครับแกเดินหนีกล้องไปแล้ว บอกว่าแกวิ่ง เงินนะครับออกทุก10 วันเห็นว่าอย่างนั้น เติมน้ำมัน เขาก่อนว่าอย่างนั้นเติมน้ำมันเข้าแกก่อน เงินออกทุก10 วัน ถามว่าเหลือเท่าไหร่ก็ยิ้มยิ้มครับบอกว่าพอได้ใช้ บรรยากาศก็ น่าจะตกแน่นอนครับบ่ายๆดูแล้ว เรียกแล้วให้สัญญาณแล้วครับ มาแล้ว ยาง9ครับไม่ใช่รถเจ้าถิ่นแน่นอนครับเพราะว่า แถวนี้ ยังไม่ค่อยนิยมครับแต่ว่า เห็นว่าใช้ดีนะครับยาง9เดี๋ยว มีจมแล้วครับตามไปดูนิดนึง ทางนู้นก็ขยับแล้ว แคท แก้มเลด ตอนนี้เราก็ดมๆมองๆอยู่นานแล้วครับเริ่มจะคุ้นแล้ว ลองถ่ายดูพักหนึ่งเขาไม่ว่าอะไรครับ <laughs> ก็เริ่มเข้ามาใกล้นิดนึง เป็นธรรมดาครับ เทเลย ไม่ใช่ปัญหาครับสำหรับยางก้าวขึ้นได้สบายๆ จากภาพมุมนี้ซุ่มอยู่ตรงนั้นนะครับนน ไหนเนาะ นู่น ตะคุ่มตะคุ่มอยู่ ไม่ใช่อะไรนะครับฮิโดรแม็ก ทางนี้แคทก็ขยับเดินไปนู่นแล้วเห็นจอดอยู่ตรงนี้นานพอสมควร